ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านเสริมสวยครับช่างเสริมสวยเห็นว่าเอ้ามีใครมาตีกันอยู่หน้าร้านอ่ะ
อืม
ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบอยากจะออกไปช่วยเป็นพลเมืองดีไง
ค่ะ อืมๆๆ
แต่ว่าจะไปตัวเปล่าก็กระไรอยู่เอาถืออะไรติดมือไปสักหน่อยก็แล้วกันปรากฏว่าที่กำลังตีกันนัวอยู่หน้าร้านนะฮะเปลี่ยนเป้าจะมาทำร้ายเธอซะอย่างนั้นน่ะไปดูครับ
อ้าว โอ
โอ้นี่ฮะ
๊
จากสถานะพลเมืองดีเกือบกลายเป็นผู้ประสบภัยเกือบกลายเป็นผู้เสียหายซะแล้ว
ย อืม อุ๊ยๆ
ช่างเสริมสวยเจ้าของร้านเสริมสวยครับเห็นคนมาตีกันอยู่หน้าร้านก็เลยเดินออกไปช่วยห้ามครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสักเย็นๆเมื่อวานฮะหน้าร้านเสริมสวยย่านพัทยาใต้ที่ชลบุรี
ค่ะ
คุณกัญญารัตน์อายุ 26 ครับบอกว่าเธอนั่งอยู่ในร้านได้ยินเสียงเอะอะมะเทิงหน้าร้านก็เลยเดินออกไปดูเอ้า วัยรุ่นผู้ชายกำลังถูกผู้ชายอีกคนหนึ่งน่าจะแก่กว่าอายุประมาณ 30-35 ทำร้ายร่างกาย เลยไปหยิบเหล็กดึงประตูม้วนนึกออกไหมฮะเหล็กก้านยาวๆปลายมันจะเป็นตะขอเอาไว้ดึงประตูม้วนเปิดปิดอะ
เออค่ะ ค่ะ อืม
ไปเอาเหล็กอันนั้นมาถือติดมือไปด้วยหน่อยแล้วออกไปห้ามไม่อยากให้คนทะเลาะกันไม่ส่งเสริมความรุนแรงทุกรูปแบบ ที่ไหนเลย ผู้ชายคนที่ทำร้ายวัยรุ่นนะฮะหันมาต่อว่าเธอและเปลี่ยนเป้าจะมาทำร้ายเธอแทนก็เลยตะโกนให้เพื่อนบ้านเข้ามาช่วยสักพักหนึ่งผู้ชายคนนั้นนะฮะ หันกลับไปทำร้ายวัยรุ่นคนเดิมครับ ผู้หญิงที่เขามาช่วยห้ามก็ช่วยกันตะโกนคาดว่าอาจจะเป็นแม่ของน้องวัยรุ่นหรือเปล่าเพราะว่าดูจะมีอายุหน่อย ช่างเสริมสวยแล้วก็เป็นเจ้าของร้านด้วยเธอบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะเขาทะเลาะอะไรกันมาอาจจะมีเรื่องกันมาก่อนหน้านั้นหรือไม่อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามไม่อยากให้ใช้ความรุนแรงกันเลยทุกรูปแบบคุยกันดีๆก็ได้ไหมใช้ความรุนแรงมันมีแต่ทำให้เรื่องใหญ่ขึ้นไงและเธอก็เกือบจะซวยด้วยนะเนี่ยอุตส่าห์จะไปช่วยห้ามศึกห้ามทัพแท้ๆเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้เพราะก็ยังไม่แน่ใจว่ามีเจ้าทุกข์ไปแจ้งตำรวจแล้วหรือเปล่านะครับ
อืม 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 อืมแต่ก็แอบเป็นห่วงเธอเนาะออกไปแบบนี้นะคะเป็นผู้หญิงด้วยนะ